จะมาสปอยหนังเรื่อง CURVE เป็นหนัง thriller แนวเอาชีวิตรอด ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาลอรี่ว่าที่เจ้าสาวกำลังเดินทางไปแต่งงานตามลำพัง ซึ่งเธอเพิ่งถูกแฟนหนุ่มยกเลิกทริปฮันนีมูนไป เนื่องจากเขาติดงานสำคัญมากๆ แต่เขาก็ส่งข้อความเสียงมาขอโทษ และสัญญาว่าหลังจากเคลียร์งานเสร็จจะพาเธอไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่มาลอรี่อยากไป แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่พอใจอยู่ดี มาลอรี่มีน้องสาวที่สนิทกันมากชื่อว่าเอลล่า เธอโทรมาถามพี่สาวว่าทุกอย่างโอเคดีไหม จากนั้นเธอก็ปรึกษาว่าชุดที่เธอจะใส่ไปเดทมันดูเซ็กซี่ไปหรือเปล่า มาลอรี่ก็บอกว่าถ้านอนด้วยกันแล้วก็ไม่ดูเซ็กซี่เกินไปหรอก แต่เธอก็ขอน้องว่าตอนไปงานแต่งของเธออย่าแต่งตัวแบบนี้นะ จากนั้นมาลอรี่ก็ถามเอลล่าว่าได้จองตั๋วเดินทางมางานแต่งเธอแล้วหรือยัง แต่เอลล่าก็บอกว่ายัง เพราะมาลอรี่ดูไม่ค่อยโอเคกับเจ้าบ่าวสักเท่าไหร่ เธอเลยกลัวว่างานแต่งจะต้องยกเลิก ในระหว่างทางไปหาแฟน พอถึงทางแยกมาลอรี่ก็เลือกที่จะทิ้งงานแต่งแล้วตัดสินใจไปขับรถเที่ยวแทน เธอพยายามจะลืมความเศร้าเสียใจ โดยการขับรถเล่นไปเรื่อยๆ พร้อมกับนำเพลงที่น้องสาวรวมไว้ให้มาเปิดฟัง เธอขับรถไปชิวๆสบายๆ หลังจากที่ขับรถไปได้ไม่นาน รถของเธอก็เสีย เธอลงไปตรวจเช็คเครื่องยนต์และพยายามซ่อม แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จ เธอเลยจะไปพักดื่มน้ำในรถก่อน เธอเช็ดเหงื่อแล้วก็ถอดแหวนมาเช็ด แต่ว่าเธอก็ลังเลที่จะใส่มันกลับ จนในที่สุดก็ตัดสินใจไม่ใส่ จากนั้นเธอก็จะเอาน้ำอัดลมมาดื่ม แต่มันก็พุ่งหกเลยเธอเต็มเสื้อไปหมด เธอเลยเดินไปเปลี่ยนเสื้อที่ท้ายรถ ทันใดนั้นก็มีผู้ชายโผล่มาพอดี เธอตกใจมากที่เขามาเจอเธอในสภาพนี้ จึงรีบเดินหลบไปใส่เสื้อ ทางด้านชายคนนั้นก็ขอโทษ แล้วก็บอกว่าจะช่วยซ่อมรถให้ เขาลองซ่อมอยู่พักใหญ่ จนในที่สุดก็สามารถซ่อมได้ มาลอรี่ดีใจแล้วรู้สึกขอบคุณเขามาก เลยจะขอจ่ายเงินเป็นการขอบคุณ แต่ว่าเขาก็ไม่รับ มาลอรี่เลยคิดอยู่นาน ก่อนที่จะเสนอตัวอาสาขับรถไปส่งที่ถนนใหญ่ แต่ว่าเขาก็ยังปฏิเสธอยู่ดี เพราะเขาเข้าใจว่าเธอแค่อยากขอบคุณ แต่จริงๆแล้วเธอก็คงกลัวที่จะเดินทางกับคนแปลกหน้า ชายคนนั้นจึงบอกกับมาลอรี่ว่าถ้าอยากตอบแทนก็แค่ขอบคุณก็พอแล้ว มาลอรี่จึงขอบคุณเขาแล้วก็ถามชื่อ ซึ่งผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าคริสเตียน แอดจะเรียกสั้นๆว่าคริสนะคะ จากนั้นมาลอรี่ก็เดินทางต่อ แต่ขับไปได้นิดเดียวเธอก็จอดรถทางด้านคริสพอเห็นมาลอรี่จอดรถ เขาก็เดินมาขึ้นรถแล้วก็ถามเธอว่าแน่ใจแล้วหรอที่ทำแบบนี้ มาลอรี่ก็ตอบว่าแน่ใจ คุณดูเป็นคนดี แล้วฉันก็พร้อมเสี่ยง ทั้งคู่ขับรถฟังเพลงเล่นด้วยกันสนุกสนาน มาลอรี่เล่าเรื่องที่น้องสาวเลือกเพลงพวกนี้มาให้เธอ คริสที่เห็นชุดแต่งงานอยู่ท้ายรถ เขาเลยถามมาลอรี่ว่าวางแผนจะไปฮันนีมูนที่ไหน แล้วก็ขอให้เธอเล่าเรื่องแฟนของเธอให้ฟัง มาลอรี่ก็บอกว่าเธอจะไปอิตาลี ส่วนแฟนของเธอเป็นคนที่ดี เดทแรกเขาเหมาร้าน แล้วบอกกับเธอว่า ผมอยากทำความรู้จักคุณโดยที่ไม่มีคนอื่นรบกวน คริสเลยถามด้วยความสงสัยว่าแล้วทำไมคนดีๆแบบนั้นถึงปล่อยให้คุณเดินทางคนเดียวแบบนี้ ทางด้านมาลอรี่ก็ไม่ได้ตอบอะไร พอใกล้ถึงถนนใหญ่มาลอรี่ก็เปลี่ยนใจขึ้นมา เธอเริ่มไว้ใจและโอเคกับคริสมากขึ้น เธอเลยอยากจะไปส่งเขาให้ถึงที่เลย จากนั้นจึงถามว่าเขาจะไปที่ไหน คริสก็ตอบว่าเขาจะเข้าเมือง เพื่อไปพักโรงแรมเล็กๆถูกๆสักที่แถวนั้น มาลอรี่ก็เลยบอกว่าพอดีเลย เธอก็อยากจะจอดพักและหาอะไรกินอยู่พอดี จากนั้นคริสก็พูดขึ้นมาว่าการที่คุณรถเสียตรงนั้น แล้วผมก็เดินผ่านมาพอดี จนทำให้เราทั้งคู่ได้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ผมคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ อาจจะเป็นโชคชะตาหรือพรหมลิขิต ทางด้านมอลลี่พอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี ที่คริสพูดเหมือนจะจีบเธอ แต่พอคริสเห็นมอลลี่สีหน้าไม่ดี เขาเลยพูดขึ้นมาว่าคุณอย่าเพิ่งไปกังวลนะ ผมไม่ได้จะจีบคุณ เพราะคุณคงทำแบบนั้นให้ผมไม่ได้ ไม่สิ คงพอทำได้ ผมคงฟินมาก มอลลี่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย เธอรีบจอดรถแล้วก็ไล่คริสลงไปทันที พอมาลอรี่จะหนีเขาก็เอามีดขึ้นมาขู่ให้เธอขับรถไปเรื่อยๆ มาลอรี่ก็กลัวมากๆ เพราะถนนเส้นนี้ไม่มีรถวิ่งเลย เธอถามว่าทำแบบนี้ทำไม คริสก็ตอบว่าผมไม่ได้ทำอะไร คุณชวนผมขึ้นรถมาเอง พอถึงจุดที่ผมจะลง คุณก็ไม่ให้ลง ผมว่ามันเป็นที่คุณอยากพังชีวิตคู่ที่คุณไม่อยากมีแล้ว ในระหว่างที่ขับรถไปถึงช่วงที่เป็นหน้าผา มาลอรี่เลยวางแผนจะขับรถให้ที่นั่งฝั่งคริสไปชนหน้าผา เธอรอจังหวะที่เขาไม่ทันได้ระวังตัว แล้วก็เริ่มลงมือ แต่คริสก็รู้ตัวทัน แย่งบังคับพวงมาลัยจนรถตกหน้าผา หลายชั่วโมงผ่านไป มาลอรี่ฟื้นขึ้นมาพบว่ารถพลิกคว่ำ ส่วนตัวเธอได้รับบาดเจ็บหลายจุด โชคดีที่ยังไม่ตาย แต่ในความโชคดีก็มีความโชคร้ายอยู่ เธอไม่สามารถออกจากรถได้ เพราะขาเธอติดอยู่กับซากรถ เธอพยายามหาโทรศัพท์เพื่อโทรขอความช่วยเหลือ แต่ก็หาไม่เจอ แถมแขนยังได้รับบาดเจ็บ แต่หลังจากนั้นไม่นานขาคริสก็ขยับ มาลอรี่มองไปเจอมีด เลยพยายามเอื้อมตัวไปเอามีดมาใช้ป้องกันตัว แล้วทันใดนั้นคริสก็ฟื้นขึ้นมา ซึ่งเขาก็ไม่คิดที่จะช่วยมาลอรี่ แถมยังมาเล่นสนุกกับเธอ พูดให้เธอกลัวต่างๆนานา จากนั้นเขาก็เดินหนีไป ปล่อยให้เธอติดอยู่ในซากรถกลางป่าตามลำพัง ในคืนนั้นเธอพยายามจะเอาขาออกจากรถให้ได้ แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จ เธอกลัวจนสติแตก ค่ำคืนกลางป่าที่มืดสนิทและเหน็บหนาว บวกกับความเจ็บปวดจากบาดแผลทำให้เธอทรมานมากๆ ยังดีที่มีไฟฉายให้แสงสว่าง พอให้เธอหาเสื้อผ้ามาห่มพอคลายหนาวได้บ้าง ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เธออ่อนเพลีย แต่พอจะนอนหลับพักผ่อนก็มีเสียงกิ่งไม้หัก เสียงสัตว์ป่าร้อง ซึ่งมันก็ทำให้เธอผวาตื่นด้วยความหวาดกลัว พอจะมองหาว่ามันเป็นตัวอะไรก็มองไม่เห็น เพราะมันมืดมากๆ เธอเลยปิดไฟฉายแล้วเปิดไฟหน้ารถ พร้อมกับหยิบมีดขึ้นมาไว้ป้องกันตัว และแล้วค่ำคืนอันแสนโหดร้ายก็ผ่านพ้นไป แต่เปลี่ยนมาเป็นเวลากลางวันสุดแสนทรมาน เริ่มจากมีมดขึ้นเต็มตัวไปหมด น้ำที่มีอยู่ก็เหลือเพียงน้อยนิด จึงต้องดื่มทีละน้อย เธอสำรวจของในรถไปเรื่อย จนได้ไปเจอกับกระเป๋าตังค์ของคริส เธอเอาบัตรประชาชนของเขามาดู แต่ก็ยังไม่ได้สนใจอะไร เธอเตรียมของที่จำเป็นเอาไว้ใช้ในช่วงกลางคืน พอพระอาทิตย์ตกดิน เธอก็เปิดเพลงในรถฟังคลายเครียด แล้วก็แหวนที่ถอดเก็บไว้กลับมาใส่ เช้าวันต่อมา เธอได้ยินเสียงแปลกๆ เลยเอากระจกมาส่องดู แต่ว่าก็ไม่เจออะไร ทันใดนั้นคริสก็โผล่มา เขาบอกว่าเขาเดินไปเจอบ้านในป่า แต่ก็ไม่มีใครอยู่ เขาก็เลยเข้าไปเอาของกินมา จากนั้นคริสก็ถามมาลอรี่ว่าที่คุณตัดสินใจจะขับรถชนหน้าผา เพราะกลัวว่าผมจะขืนใจคุณเหรอ ทางด้านมาลอรี่ก็ไม่ได้ตอบอะไร คริสเลยพูดต่อว่าถ้าผมต้องการทำเรื่องอย่างว่ากับคุณ ผมคงไม่ต้องถึงขั้นขืนใจคุณหรอก เพราะคุณทอดสะพานให้ผมสักขนาดนั้นแล้ว พอถึงที่พัก ผมว่าคุณต้องเดินตามผมเข้าไปในห้องแน่นอน ทางด้านมาลอรี่ก็เถียงกลับว่าเขาคิดผิด ซึ่งคริสเองก็ไม่เชื่อ จากนั้นมาลอรี่ก็ขอดื่มน้ำและอาหาร คริสเลยเอาน้ำผลไม้และขนมปังมากินโชว์ แล้วเขาก็ใช้ความหิวของมาลอรี่มาเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งและคุกคามเธอ โดยบังคับให้ตอบคำถามเพื่อแลกกับน้ำและอาหาร เขาถามเธอว่าเคยเสียตัวมาแล้วหรือยัง มาลอรี่ก็จำเป็นต้องตอบว่าเคย ตอนอายุ 17 จากนั้นคริสก็ถามต่ออย่างกับพวกโรคจิตว่าตอนไหนที่ไหน เขาทำอะไรให้คุณบ้าง คุณถึงจุดสุดยอดไหม แล้วคุณเคยช่วยตัวเองไหม ทางด้านมาลอรี่ก็ตอบทุกคำถาม หวังจะได้ของกิน แต่อยู่ดีๆคริสก็หัวเราะขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นอารมณ์โกรธ เพราะเขารู้ว่ามาลอรี่ตอบโกหกทั้งหมด เขาลงโทษเธอด้วยการเดินหนีไป แล้วก็ไม่ให้ของกินอะไรเธอเลย ในคืนนั้นเธอพยายามร้องตะโกน เวลามีรถวิ่งผ่าน แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธอเลย มาลอรี่คิดว่าเธอจะไม่รอดแล้ว เลยเขียนจดหมายถึงน้องสาว พร้อมทั้งบอกว่าใครคือคนที่ฆ่าเธอ โดยดูข้อมูลของคริสจากบัตรประชาชนของเขา ในคืนนี้อากาศหนาวมากจนทำให้มาลอรี่ไม่สามารถนอนได้เลย เธอเลยหาบุหรี่ที่เธอเคยซ่อนไว้เอามาสูบแก้เครียด ในระหว่างที่เธอหยิบไฟแช็กขึ้นมา มาลอรี่ก็คิดได้ว่าเธอสามารถก่อกองไฟแก้หนาวได้ โดยเอาของในรถที่ไม่จำเป็นมาใช้เป็นเชื้อเพลิง รวมถึงรูปโป๊ของแฟนเธอด้วย พอได้เห็นกองไฟ ก็ทำให้เธอเริ่มมีกำลังใจที่จะมีชีวิตต่อขึ้นมาอีกครั้ง เธอเริ่มดูแลตัวเอง ทำแผลที่หัว และเช็ดทำความสะอาดร่างกาย หลังจากนอนหลับไปได้ไม่นาน เธอก็ตื่นขึ้นมาเจอหนูเต็มรถไปหมด ซึ่งเธอก็กลัวมาก ทั้งไล่และทุบหนูจนตายไปหนึ่งตัว พอจัดการหนูเสร็จ เธอก็นอนต่อไม่หลับเพราะความหิว เธอพยายามมองหาของกินในรถแต่ก็ไม่มีอะไรเลย ทันใดนั้น เธอก็มองไปที่ซากหนู แล้วทำใจอยู่นาน ก่อนที่จะหยิบมันมาชำแหละเนื้อ เสียบไม้แล้วเอาไปย่าง พอมันสุก เธอลองเอามาชิมหนึ่งชิ้นแบบกลัวๆแต่หลังจากนั้นเธอก็กินต่อจนหมดด้วยความหิวโหย เช้าวันต่อมา เธอได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นเลยพยายามหา จนไปเจอตกอยู่ใต้ใบไม้ข้างนอกรถ ซึ่งโทรศัพท์ก็อยู่ไกลเกินกว่าที่เธอจะหยิบถึง เธอเลยหาไม้มาเขี่ย จนในที่สุดก็เอามันมาได้ เธอรีบโทรกลับไปหาน้องสาวทันที แต่ว่ามันก็ไม่ทัน คริสกลับมาอีกครั้ง เธอจึงซ่อนโทรศัพท์เอาไว้ก่อน ทางด้านคริสก็เล่าให้มาลอรี่ฟังว่าเขากลับไปที่บ้านกลางป่าอีกครั้ง แล้วก็จัดการครอบครัวเจ้าของบ้านไปหมดแล้ว นอกจากนี้เขายังไปซ่อมป้ายที่รถชนมา เพื่อไม่ให้มีใครหามาลอรี่เจอ ทันใดนั้นน้องสาวของมาโลลี่ก็โทรเข้ามาทำให้คริสได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นเขารีบมุดเข้ามาแย่งโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปกระทืบจนพังต่อหน้าต่อตามาโลลี่ เธอถามคริสว่าทำแบบนี้ทำไม ต้องการอะไรจากเธอ คริสก็บอกว่าผมยังไม่ทำอะไรคุณหรอก ตอนนี้ก็แค่อยากจะเล่นสนุกกับคุณให้เต็มที่ก่อน ซึ่งก่อนที่คริสจะกลับไป เขาก็ได้เอาเลื่อยมาให้มาโลลี่ไว้ เพื่อให้เธอใช้ตัดขาตัวเอง หากอยากจะออกจากรถ มาโลลี่ลองเอาเลื่อยไปตัดโครงเหล็กดู แต่มันก็ตัดไม่ได้ เธอเลยตัดสินใจจะตัดขาตัวเอง ซึ่งพอจะทำเข้าจริงๆ เธอก็ไม่สามารถทำได้ จุดที่รถคว่ำอยู่ใกล้กับลำธารทำให้เธอได้ยินเสียงน้ำไหล แต่เสียงมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกแย่ เพราะตอนนี้เธอหิวน้ำมาก และน้ำที่มีอยู่ก็หมดแล้ว เธอทนไม่ไหวเลยต้องฉี่ใส่ขวดแล้วเอามาดื่ม ซึ่งเธอก็ทำใจอยู่นาน พอชิมไปนิดนึงก็แทบอ้วก แต่เพื่อความอยู่รอด เธอจึงกลั้นใจดื่มไปอีกครั้ง โชคยังดีที่ฝนตกมาซะก่อน พอให้เธอได้รองน้ำฝนดื่มมันประทังชีวิต จากนั้นเธอก็เปิดวิทยุในรถฟังไปเรื่อย แต่สิ่งที่เธอได้ยินก็คือในคืนนี้สภาพอากาศเลวร้าย อาจมีน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ แล้วทันใดนั้นก็มีรถคันหนึ่งมาจอดใกล้ๆ มาลอรี่เธอจึงตะโกนเรียกสุดเสียง แถมยังบีบแตรรถด้วย แต่ว่ามันก็เปล่าประโยชน์ เพราะคนที่ขับรถมาก็คือคริส ทางด้านมาลอรี่ก็พอจะเดาได้ว่าเป็นเขา เลยวางแผนเอาเลือดหนูมาทาขา เพื่อหลอกคริสว่าเธอเลื่อยขาตัวเองจนสลบไป ซึ่งมันก็เป็นไปตามแผน เขาคิดว่ามาลอรี่ทำแบบนั้น แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเธอตายหรือยัง เขาเลยเอาไม้มาเขี่ยเธอดู ซึ่งเธอก็ไม่ได้ตอบสนองอะไร จากนั้นคริสเลยมุดเข้าไปในรถ แต่พอเห็นซากหนูและมองไปที่แผลดีๆ เขาก็รู้ว่ามันเป็นแผน แต่มันก็ไม่ทันแล้ว มาลอรี่หันมาเอามีดแทงเข้าไปที่ท้องของเขา และในจังหวะนั้นก็ได้หยิบกุญแจรถจากตัวเข้ามา เธอกดให้สัญญาณการขโมยดัง แล้วโยนกุญแจทิ้งลงแม่น้ำ จากนั้นคริสก็พยายามจะเข้าไปจัดการเธอ แต่พอมีรถผ่านเขาก็กลัวว่าคนที่ได้ยินเสียงจะตามมาเจอ เลยรีบขึ้นไปตัดสายให้เสียงสัญญาณดับ แล้วพอจะกลับลงไปจัดการมาโลลี่ ตำรวจก็มาเจอซะก่อน คริสก็เลยโกหกว่ารถเสีย พอตำรวจจะให้ลองสตาร์ทรถ เขาก็บอกว่าลืมกุญแจไว้ข้างใน แล้วก็ขอให้ตำรวจพาไปส่งที่บ้านกลางป่า แต่ทันใดนั้นตำรวจก็ได้ยินเสียงแตรรถแว่วๆ แต่เขาไม่แน่ใจว่าเสียงอะไร เพราะฝนตกหนักมาก เลยลองเดินไปดู ทางด้านมาโลลี่ก็เปิดวิทยุเสียงดังๆ ตะโกนและเคาะรถให้เสียงดังขึ้น ทางด้านคริสก็เตรียมมีดไว้รอ หากตำรวจได้ยินเขาจะฆ่าตำรวจทิ้ง แต่สุดท้ายตำรวจก็ยังไม่ได้ยินอยู่ดี และจากนั้นพวกเขาก็ขับรถไป ทางด้านมาลอรี่ก็กำลังตกอยู่ในอันตราย เพราะน้ำจากลำธารเริ่มล้นมาที่รถ เธอพยายามขยับตัวขึ้นหนีน้ำ แต่ระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆ จนเธอตัดสินใจเอาเลื่อยมาตัดขาตัวเอง แต่หลังจากนั้นไม่นานรถก็ลอยไปกับน้ำ พอจังหวะที่รถกระแทกก็ทำให้ขาของเธอหลุดออกมาได้ เธอพยายามว่ายน้ำขึ้นฝั่งแล้วก็ใช้ไม้พยุงเดินไปขอความช่วยเหลือ หลังจากเดินเข้าป่าไปเรื่อยๆ เธอก็เห็นบ้านกลางป่าหลังนึง ซึ่งเธอก็ไม่แน่ใจว่าใช่หลังเดียวกันกับที่คริสพูดถึงไหม จากนั้นเธอเลยค่อยๆย่องเข้าไปดู แต่ดันเดินเข้าไปโดนกับดักสัตว์ที่วางไว้รอบบ้าน ยังดีที่กับดักหนีบไม้ไม่ใช่ขาเธอ จากนั้นเธอค่อยๆเดินไปแอบดูตามหน้าต่าง แล้วก็ได้เจอคริสกำลังทรมานผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกมัดไว้ แล้วเขาคนนั้นก็คือตำรวจที่ไปเจอคริสมา หลังจากที่คริสเล่นกับเหยื่อจนพอใจ เขาก็ลงมือฆ่าตำรวจคนนั้นซะ มาลอรี่ใช้จังหวะที่คริสเดินไปข้างบน แอบเข้าไปในบ้านแล้วไปเอาปืนของตำรวจ จากนั้นก็เข้าไปแก้มัดให้เด็กสาวที่ถูกมัดไว้ แต่ก็แก้มัดได้แค่ข้างเดียว คริสก็ดันลงมาซะก่อน มาลอรี่เลยไปแอบอยู่หลังประตู พอคริสเข้ามาเขาก็ไปเล่นสนุกกับเหยื่อ จากนั้นมาลอรี่ก็บอกให้คริสหยุดแล้วก็จ่อปืนไปที่เขา แต่จังหวะที่เธอยิงคริสดันหลบได้ แล้วทั้งคู่ก็ต่อสู้กัน ส่วนเด็กสาวคนนั้นก็แก้มัดตัวเองแล้วมาช่วยมาลอรี่ ซึ่งพวกเธอนั้นหนีออกจากห้องไปได้ แต่มาลอรี่ออกจากบ้านไม่ทัน เธอเลยไปซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ แต่แล้วคริสก็หาเธอจนเจอ แล้วก็ไล่ตามจับเธอได้ จังหวะนั้นเธอแทงเขาเข้าไปที่ไข่ของเขา แล้วก็วิ่งขึ้นไปชั้นบน หลังจากที่คริสหายจุกก็ตามขึ้นไป และพบว่าประตูระเบียงเปิดอยู่ คริสก็เลยออกไปมองหามาลอรี่ แต่จริงๆ แล้วเธอไม่ได้กระโดดลงไป แต่แอบหลบอยู่ในห้อง มาลอรี่ใช้โอกาสนี้ผลักคริสตกระเบียง แล้วกลิ้งไปโดนกับดักสัตว์หนีบขา มาลอรี่ตามไปดูแล้วก็เอาคืนคริส เธอเล่นสนุกและพูดให้เขากลัว ทำในสิ่งที่คริสเคยทำกับเธอไว้ จากนั้นมาลอรี่ก็โยนมีดให้คริสเพื่อเอาไว้ตัดขาตัวเองออกจากกับดัก ตอนที่เราโบกรถคนอื่นเพื่อขอติดรถไปด้วย เราก็มักจะไม่พอใจคนที่ไม่จอดรับเรา บางคนถึงขั้นด่าว่าเขาไม่มีน้ำใจ แต่ว่าถ้ามองในมุมกลับกัน การที่เราจะจอดรับคนแปลกหน้าขึ้นรถ มันเป็นอะไรที่อันตรายมาก เขาอาจจะเป็นโจรหรือมิจฉาชีพก็ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะห้ามจอดรับเลย หากเราเดินทางไปกันหลายคน มีผู้ชายอยู่ด้วย มีความปลอดภัยพอที่จะจอดรับก็สามารถทำได้ คนที่เดือดร้อนจริง ๆ ก็จะได้รับความช่วยเหลือ แต่ก็ให้ดูดีๆนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดสีขาว ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง เธออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนนะคะ ว่าถ้าหากคุณโบกรถในคืนที่ฝนตกหนัก แล้วมีรถกระบะมาจอดรับ แต่ว่าเขากลับให้คุณไปนั่งกระบะหลังตากฝน คุณจะคิดยังไง เข้าใจแหละแต่ไม่พอใจกด1ตากฝนก็เย็นสบายดีเป็นหวัดด้วยกด2นะคะ